สวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้อง พี่ป้าน้าอาและเพื่อนเพื่อนทุกท่านนะครับ วันนี้กลับมาพบกันเช่นเคยนะครับกับเพชรกล้ามีดหมอหลวงพ่อเดิม วันนี้พบกันตอนบ่ายๆนะครับ วันนี้เพชรกล้ามีดหมอก็มีโอกาสได้นำ มีดหมอนะครับวันนี้เป็นของหลวงพ่อกวยนะครับ หลวงพ่อกวยแห่งวัดโฆสิตารามนะครับ นานๆจะได้เจอทีนะครับ เป็นมีด แบบพกพานะครับความยาวอยู่ที่เกือบสิบนิ้วนะครับฝักรวมด้ามอยู่เกือบสิบนิ้วนะครับ เป็นมีดของหลวงพ่อกวยทั้งสองเล่มเลยนะครับด้ามไม้ฝักไม้ ท่านใดสนใจมีดของหลวงพ่อกวยนะครับ ติดต่อสอบถามได้นะครับศูนย์ หก หนึ่ง ศูนย์ ห้า เก้า หนึ่ง หก หก สามนะครับ ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับ เรามาชมเล่มแรกนะครับ เป็นมีด ยุคต้นๆของหลวงพ่อกวยเลยก็ได้ว่าได้นะครับนะครับ ฝักรวมด้ามยาวเกือบสิบนิ้วครับ ปอกรัดตัวนี้ทำจากปีเนียมนะครับ ครับด้ามมีรอยจานนะครับ มีรอยจานของหลวงพ่อกวยนะครับ ทั้งด้ามทั้งฝักนะครับ มีรอยจาน ของหลวงพ่อกวยนะครับ มีรอยจานจากมือของท่านนะครับเป็นยันนะครับ ทั้งสองด้านเลยนะครับ ปอกรัดทำจาก แผ่นปีเนียมนะครับทำจากปีเนียม นานๆจะได้เจอทีครับผม ของหลวงพ่อกวยนะครับวัดโฆสิตารามนะครับจังหวัดชัยนาท ดูจากสีไม้เก่านะครับการแล่นการ ลั่นการ ยุบของไม้นะครับ นะครับสวยงามครับผม ดูกันชัดๆนะครับ ท่านใดสนใจติดต่อสอบถามได้นะครับ ของหลวงพ่อกวยนะครับผม มาชมใบมีดกันนะครับ นี่ครับผม ลายหน้าเกี้ยวนะครับ ตรงนี้ลงรักทองเอาไว้นะครับผม สวยงาม ความยาวของใบมีดนะครับอยู่ที่ห้านิ้วนะครับ พกพาง่ายนะครับ ศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังมากนะครับ บอกว่าหายากมากนะครับของหลวงพ่อกวยมีดยุคต้นๆนะครับผม สนใจติดต่อสอบถามมาได้นะครับผม เรามาชมเล่มที่สองนะครับ ด้ามไม้ฝักไม้เช่นกันครับของหลวงพ่อกวย ความยาวฝักลมด้ามนะครับเกือบสิบนิ้วนะครับ ด้ามไม้ฝักไม้ แต่เล่มนี้ แม่รัดที่ทำเป็นแผ่นเงินนะครับ ปลายฝักห่อหุ้มด้วยแผ่นเงินเช่นกันครับแผ่นเงินเก่านะครับดู จะออกสีคล้ำๆอย่างนี้นะครับ ผ่านมาหลายสิบปีนะครับ อยู่แปดสิบเก้าสิบปีนะครับผม ดูได้ครับผมติดต่อสอบถามได้เพิ่มเติมนะครับ นานๆผมจะได้มาทีนะครับ ดูนะครับ นี่ครับใบมีด ความยาวอยู่ที่ห้านิ้วนะครับ สวยงามครับไม่มีสนิมนะครับเอกลักษณ์ของหลวงพ่อกวยเลยนะครับ ใบมีดจะออกสีขาว ลายหน้าเกี้ยวนะครับรอยตอก ละพระคาถานะครับ ตอกรอยเซาะจากมือนะครับ การเข้าข้างแน่นนะครับไม่โยกไม่คลอนนะครับ กระพระคาถาออกด้วยมือนะครับผม ท่านใดสนใจนะครับกำลังมองหา วัตถุมงคลของหลวงพ่อกวยเอาไว้บูชานะครับ ติดต่อสอบถามได้นะครับผม ศูนย์ หก หนึ่ง ศูนย์ ห้า เก้า หนึ่ง หก หก สาม นะครับ ท้ายนี้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ